กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะโลกอันกว้างใหญ่ มีเรื่องราวมากมายที่ถูกเล่าขานและแพร่หลายอย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งตำนานของผู้กล้าที่เคยประชิดโลกใบนี้ เรื่องราวของเราอมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย เรื่องราวของเหล่าแฟรี่ที่คอยปกป้องเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวของดินแดนแห่งความรู้ที่ถูกปิดผนึกมาอย่างยาวนาน ตำนานแห่งมหาสมุทรที่รอวันถูกค้นพบ และอารยธรรมโลกน้ำแข็งที่น่าค้นหา รวมถึงเรื่องเล่าจากเงามืดที่รอวันกลับมาในสักวันหนึ่ง แต่มีอยู่นิทานเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีตอนจบ เป็นเรื่องเล่าที่แสนเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความลึกลับและความแปลกใหม่ และมันก็คือเรื่องราวของพวกเรา เรื่องราวของ True Regent
มา อะ เอาจริงๆฉันก็รู้แล้วล่ะ เพราะ sense อะเอาจาก sense เอา
ของพวกนี้หมดแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้
ชิบหายแล้ว ไปเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
เออว่าแต่เซกา น้องนายนี่อยู่ไหนอะ ไม่อีกคน มานั่นแหละหมายถึงเจ้าเพนกวินนั่นแหละ หมายความว่าไง
ไปนู่นแล้ว
หมายความว่าไงอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่หรอกตอนแรกฉันกะว่าจะให้น้องนายตีอาวุธให้อ่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
โอเคแต่ช่างเถอะว่าไงซีโร่
อืม รู้สึกว่าข้าลืม หน้าอาวุธไว้กับใครบางคนน่ะ
เออซีโร่ว่าแต่นายมีอะไรจะแนะนำให้ฉันไหมตอนนี้
ดูก่อนนะ ไปไหน อืมนั่นสิ เห็นรู้สึกเหมือนพวกคอกนิตมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ
Netherite เหรอ
ไม่ใช่ เวทมนต์ใช่ไหม
ฮะ นายหมายความว่าไง โอ้ หมายความว่าไง
ตามที่เห็นนั่นแหละมันคืออาวุธประจำกายยังไงล่ะ
อันนี้คือนายให้ฉันเหรอ
ไม่ของฉันเอง อีกอันหนึ่งอยู่ที่ใครไม่รู้หาไม่เจอ
อ๋อ อืม เดี๋ยวนะแสดงว่านายสร้างอาวุธพวกนี้ขึ้นมาเองเลยอะดิ
ใช่มันเป็น ใช่มันเป็นอาวุธเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ย
นี่นายสร้างได้ยังไงวะเนี่ย
อย่าสนเลย มันก็แค่กลโกงของพวกโจรสลัดเนี่ย อืมใช่มันก็เป็นเพียงแค่กลโกง
เอาไปว่าไหนๆตอนนี้นาย
อืม
ตอนเนี้ย
เออจะถามแต่ค่ายอพยพอยู่ไหน
นายช่วยฉันหน่อย ยกของตรงนี้ไปคนละกล่อง เอ้ยนี่มันแป้งนี่ ฉันว่าฉันต้องเอาแป้งเข้าไปด้วยแต่ว่าเราเอาของพวกนี้เข้าไปเก็บก่อน
คืออะไรอะ
หืม
ของพวกนี้มันคืออะไรอะ
มันคือหลุมหลบภัยน่ะ บังเกอร์ไง safety bunker น่ะ
อ๋อ โอ้ เอิมแล้วค่าล่ะ
ของเยอะใช้ได้นะเนี่ย
ให้ผมหน่อยเปิดประตูให้ผมหน่อย
โอเคทีเนี้ยของก็หมดแล้ว เอาล่ะเข้ามาได้แล้วซิโร่
ของหมดยังอะ
น่าจะหมดแล้วล่ะผมว่าที่เหลือแค่เอาของไปจัด
โอเค จัดของอีกแล้ว
แต่ ผมเอา เคียวเกี่ยวข้าวมาด้วยนะคุณเฮกเตอร์ ผมเอาเคียวเกี่ยว
จัดไว้ไหนได้บ้างเนี่ย
ฮะ
จัดไว้ไหนได้บ้างเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้คือผมเอาเคียวเกี่ยวข้าวมาด้วยเผื่อว่าสักวันไว้ใช้ทำนาในบังเกอร์นี้ไม่รู้ว่ามันจะได้ใช้หรือเปล่า
น่าจะไม่ได้ใช้แหละเห็นเขาบอกบางคนบอกว่า
อ๋อน่าจะหมดแล้ว
อ้าวเอ้ยคุณเป็นไงบ้างหายไปไหนมา
อ๋อผมไปเก็บของมา
ไม่หมายถึงว่าหลังจากที่ผมโดนนาฬิกาคามุยอะคุณหายไปไหนมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อผมก็วิ่งมาที่นี่แล้วก็ อ่าไม่ใช่ที่นี่ก่อนหรอกผมไปบ้าน ของบิลลี่ ไปเสร็จปุ๊บเอ้ยมันมีอาหารนี่หว่าก็เลย เก็บมาแล้วก็เอามาไว้ที่นี่แล้วก็บอกให้คนอื่นไปช่วยนะ
อ๋อ
ไอ้ตัวอะไรวะ
ผมคิดว่าคืนนี้เราต้องอยู่ที่นี่ก่อนนะ
อืม
เอิ่ม
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเออ
อืม
เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกปลอม
เจ๊มองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวนะ อันนี้กะอ๋อ
มา
ตอนแรกกะว่าข้าจะเอาผมจะเอาไว้ทำไว้สำหรับคนที่จะตีอาวุธน่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
วันนี้ก็ได้
อ๋อมีอยู่อันนึงนี่หว่า
ไอ้จะนอนกันแล้วใช่ไหมผมจะขึ้นไปเฝ้าแล้ว
เอ้ย
อ๋อ
ว่าแต่ห้องไหนของใครเนี่ย
ห้อง ไม่รู้นะเต็มหมดนะยังถ้าแนะนำให้นอนแถวข้างนอกก่อนก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเขาจองหรือยัง
งั้นก็ถือว่าเลเซอร์ถ้าสมมุตินายจะทำอาวุธอะไร
ข้าอยู่ในนี้ไม่ได้ ข้าอยู่ในนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ถ้าข้าอยู่ในนี้เอาตรงๆข้าจะโดนแขวนคอก็ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
งั้นก็แบบนี้
เออเอาอย่างนี้นะเผื่อว่าพวกนายแบบไม่รู้จักกันฉันคือคนที่ก่อเรื่องในเหตุการณ์เปิดบ้านของคอกปิดน่ะ
เดี๋ยวฉัน ใช่ เอาเป็นว่าเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป
ฮะ อ๋อไอโจรสลัดนะ
อ๋อ
เอาอันนี้ไปใส่
ใช่
ไหน
ก็ไม่แตกต่าง
อู้หล่อจังเลยว้าว
รอค่ะ
เออ
อัน
ใช่นะ
รออะไรรออะไร
นี้นี่ถือว่าเอาอันนี้ไปใส่เล่นแล้วกันนะ
แต่ช่วงนี้สงบศึกอะก็เลยมาอยู่แถวเนี้ย
ได้นอนนอนในนี้ก็ได้
แป๊บนึง หาของที่เอาให้นายใส่
ทำไมคุณหล่อจังเลยอ่ะ
มัน อุ้ย ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละแปลกๆละ
<laughs>
ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่
เกเร
เอาเขาใส่ผ้าปิดตา
รอจริงไม่เหี่ยวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
เกเรแล้วทีเนี้ย
เห็นไหมล่ะ
อะไรวะเนี่ย
คุณนอนนี่ก็ได้นอนนี่ก็ได้มันไม่มีใครรู้หรอกไอ้สงบศึกอยู่
อืม
อันนี้ก็ได้
นั่นสิ แต่ประเด็นคือตายที่ผมเล่ร่อนนี่มันไม่ใช่อะไรหรอกโดนจับหมดนะที่เหลือ
เอ๊ะมันไม่มีบล็อกอะไรให้มันเอามาใส่หัวได้เลยเหรอ คุณเฮกเตอร์มีบล็อกอะไรไหมอ่ะ
บล็อกเหรอ
ใช่
ลองใส่หมวกดูลองใส่หมวกดูอาจจะแบบพออะไรได้พี่ได้ดู
เพราะเราต้องปลอมตัวนะตอนเนี้ย
โอ้โหหมวกนี่หนักกว่าเดิมเลย
หนักกว่าเดิมอีก
เอาไงดีวะ
เพราะถ้าเอาบล็อกฟางข้าวมาเล่นเดี๋ยวมันจะเสียของไง
เอาไงดีวะเอาอะไรดีเอาอะไรดี
คือเนี่ยมันได้นะแต่ว่ามันจะเสียของไงคุณ
โอ้โห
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 เอาอันนี้ไปใส่แทนได้ไหมมนุษย์ฟางข้าวอะ
อันนี้
แต่ว่ามันเสีย
อันนี้ไม่กะให้เปิดเลย
แต่ว่ามันจะเสียของ
เฮ้ยก็ดูดีขึ้น
เออแบบนี้ก็ได้นะ
ถามหน่อยหายใจออกไหม
เออได้นะ
หายใจไม่ค่อยออกฮะ
เออ
ถอดเถอะถอดเถอะ อุ้ยอย่าโยนเนี่ยข้าวปลาข้าวเนี่ยของกินฉันเอออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เนี่ยนูดนูดเนี่ย
อ๋อ
ของอะไรพวกเนี้ย
เกือบหลุดที่ไป
เออแต่ฉันอยากซ่อมเกาะมากเลย ว่าแต่อยากรู้พวกเราขึ้นได้ปะเนี่ย
เออไม่รู้สิแต่ฉันขึ้นไปแล้วก็ส่องของมาแล้ว
มันมีอะไรอ่ะ
อ่าน่าจะเป็นห้องของราชากับองค์หญิงเขามั้ง
เยี่ยมไปเลยอย่าไปเลยดีกว่า
แอบแอบแอบส่องไปแล้ว
ได้ได้ได้
มีใครหิวหรือเปล่ามีเค้กไหมให้กิน
อ๋อใส่ไซยาไนด์วะน่ะ
ไม่เป็นไร
อย่ารู้มาก
อะไรนะไซยาไนด์ของชอบ ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
เงา
งั้นก็ขอเวลาเต้นแก้เครียดก่อน
ไซยาไนด์
อย่าเพิ่งตอนนี้ไลฟ์อยู่
เฮ้ย
จะใส่หมวกนั้นจริงๆเหรอ
ไม่รู้สิ
ก็ดีอยู่แล้วนะ
เออพวกเจ้าตรงนี้มีใครไลฟ์หรือเปล่า
ไลค์กันหมด
ยืนอยู่ตรงเนี้ย
ตัดคนหนึ่งไง
ปิดไลฟ์ด้วยกันไหม
มีบางคนไลฟ์หลุดไปแล้วเหมือนกันบางคนอ่ะ
ปิดไลฟ์ด้วยกันไหมครับ
อันนี้ยังไม่หลุด
ปิดด้วยกันนะ ปิดไลฟ์ด้วยกันเถอะ
นี่ แป๊บนึงเอามาเข้ามาก่อน
ได้
ลืมมาเข้ามาเลย
เดี๋ยวใครเล่นเดี๋ยว
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวมันเล่นไวโอลินแถวนี้ มีตัวอื่นอีกไหม เช็คดูดีๆนะ
แล้วยังหมดแล้วยังจะได้ปิดทาง
ลองเช็คข้างบนลองเช็คข้างบนด้วยเผื่อหมามันเดินขึ้น
เดินทั่ว
หมดยังหมดยังจะได้ปิดทางนะ
แป๊บนึง
อืม
ขอทำการเช็คก่อน
จะปิดทางกันแล้วอ่ะ
เจ้าเอาของนี่มาทำไมเนี่ย
ไม่มีข้างบนนี้
ก่อนปิดทางก่อนปิดทาง
ให้ข้าไปเอาเก้าอี้ของพวกกษัตริย์ที่นั่งไหมข้าพวกเจ้าจะได้นั่งสบายนะ
ได้ตอนนี้
เอาไงดีอะ
กลับเข้าบังเกอร์เลยกลับเข้าบังเกอร์เลยไม่มีอะไรแล้ว
เจ้ากลับเข้าไปเลย
กลับเข้ามันมาเลย
คุณหลิน
ครับว่า
อากุมอนกับ
ว่าไง
ซีโร่ ซีโร่ไม่ต้องปิดบังละ
โอเค
กฎหมายไม่มีความหมายละ
เดี๋ยวว่ะ
ยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
แต่ไม่รู้สิคนคอกนี่อาจจะแค้นฝังหุ่นก็ได้เอาเฟอร์ค่าเฟอร์ยิงแสกหน้าคนเด็กที่จับเลย
เอาเถอะ ก็บอกแล้วเนี่ยว่ากฎหมายตอนเนี้ยไม่มีค่าอะไรแล้ว กฎหมายตอนเนี้ยไม่มีค่าอะไรแล้ว
ตอนเนี้ยเราต้องร่วมมือกันอย่างเดียวแล้ว
เราอ่ะ
ก็ แล้วตอนนี้มีแค่นายคนเดียวเหรอ มีแค่นายกับฉันสองคนเหรอ
อืมนั่นสิเพราะว่าถึงไงภารกิจ ที่ ไฟสเปโร่มอบหมายมาก็ยังไม่ทำสำเร็จเลย ใช่ภารกิจยังไม่สำเร็จข้าเองก็ไม่สามารถพักได้หรอก
ข้างล่างแล้วกัน
อืม เราควรจะขอร้องหรือบังคับเขาดิ
หมายถึงอะไรเหรอ
อันนี้อย่าคุยเอง
โอเค เอ่อ
นั่นแหละ
ว่าเราเข้าข้างในดีกว่าไหม อยู่ข้างนอกนี่เดี๋ยวเผื่อเราโดนโจมตีด้วยเราไม่รู้จะโดนตอนไหน
โห โอ้โห
เออ
ใครก็แตกอ่ะใครก็แตก
ที่นี่มีทางออกกี่ทางมั้ย
ทางเดียวแหละ
อ้าว แล้วถ้าพวกเจ้าปิดแล้วข้าจะออกไงอ่ะ
ไปกลับเข้ากลับเข้าทุกคน
เออไปกัน
โอเค
หัวเจ้าเป็นไร
ก่อนเลยเดี๋ยวขอคุยกัน
โอเค
หัวขปูดหัวขปูด
ยังเข้ามากันไม่หมดนะยังเข้ามากันไม่หมดเลยอีกสองคน
เข้ายังเข้าหมดยัง
เดี๋ยวคุณเอ็กเซอร์ไปพักกันไปพักเลยก็ได้
เออ
นายคิดว่าไงอะ
ไม่เดี๋ยว ผมเป็นกะเววันนี้
อืมถือเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีกับสิ่งเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
ที่จริงก็คิดไว้ว่าจะไปไกลกว่านี้นะ แต่มาเจอที่นี่ก่อนนะ
อ๋อ เอ้ยสำหรับข้าที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะ
อืม นี่
อืม
ภารกิจนายน่ะ คืออะไรเหรอขอฟังอีกรอบได้ไหม
อืมเอาตรงๆก็มีสองภารกิจหลักๆไงแต่ว่าภารกิจหลักตอนนี้ก็คือตามหาลูกเรือคนสุดท้ายไงไอ้เจ้านกแก้วนั่นเนี่ย
ตอนนี้ ไม่รู้สิแต่ลางสังหรณ์ฉันน่ะ น่าจะคิดว่า เขาคงออกทะเลไปคนเดียวแล้วมั้ง
อืม แต่สำหรับข้าข้าไม่ได้คิดอย่างนั้นไงข้าคิดว่าเขาน่าจะตายไปแล้ว หรือไม่ก็โดนคำสาปไปตอนนี้ข้าอะไรอยู่ในช่วงค้นหาอยู่
เอาเถอะแล้วภารกิจที่สองอะ
อืมแป๊บนึง ข้ามีสิ่งสิ่งหนึ่งอะที่ได้มาจากคุณไฟก่อน แยกทางใน งานของ
ก็แค่นี้
กษัตริย์ของเมืองเนี่ยกษัตริย์คนเก่า
อือฮึ อะไรล่ะ แอปเปิลทองเหรอ
ไม่รู้สิสำหรับข้ามันก็ คือ มันทองอะแต่ว่า ข้าไม่รู้มันทำอะไรได้ไงก็จนคุณไฟก็บอกว่าให้ไปหาคนที่ชื่อว่าราเชนเนี่ย แต่นั่นแหละปัญหา ถึงข้าไปข้าก็โดนอาจจะโดนรวบเลยก็ได้
แอปเปิลทองอันนี้เหรอ
ใช่
ถ้าเจออยู่ที่บ้านบิลลี่น่ะ
เอ๊ะแต่ข้ามันคือแอปเปิลทอง ที่เหมือนจะมีความขลังเนี่ย
เหรอ
ใช่
เอาเถอะฉันมองไม่เห็นเวทมนต์แต่ฉัน ช่างมันเถอะ
อืม
ตอนนี้ นายมีกี่ภารกิจแล้ว
ก็หลักๆก็แค่สองแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึงก็คือตามสืบข้อมูลของทุกที่
งั้น ก็ถาม
ใช่ถึงตอนนี้ข้าก็รู้เกี่ยวกับสำคัญหลักๆก็คือการก่อสงครามเนี่ย
ภาร ฉัน เพิ่มอีกภารกิจหนึ่งก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ภารกิจที่สี่ ช่วยกันอพยพในตอนที่เกิดเรื่อง ตรงเนี้ย
อืม นั่นสิแต่ว่า ข้าอาจจะช่วยตามหาหรือว่ายังไงก่อนเกิดสงครามได้อะ
ช่วยตามหาสถานที่ ที่สามารถรองรับผู้คนได้มากอ่ะ จะดีมากเลย
อืม ข้าจะลองดู แต่ คงจะไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีอยู่สถานที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่ พวกเจ้าอาจจะเคยผ่านเห็นอยู่บ้างไง
ไม่รู้สิแต่ฉันว่า นายน่าจะไปเช็คก่อนละ ตอนนี้ฉันว่า
อืม
นายยังสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองได้อยู่ไหม
อืม นั่นสิ รูปลักษณ์ก่อนตอนนี้อันนี้ก็คือรูปลักษณ์ที่แท้จริงของข้าแล้วเพราะข้าเองก็ไม่รู้สิอาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะข้าก็เริ่มถึงขีดจำกัดแล้ว
เหรอ
ใช่
อีกกี่ปีล่ะ
ไม่มันไม่ได้เชิงว่าอีกกี่ปีแต่รู้สึกเหมือนรูปลักษณ์ของข้าแต่ละคนเริ่มมีเขาเริ่มตายจากกันไปหมดแล้วอะถ้าคนคนนั้นตายจากไปข้าก็ไม่สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ของคนคนนั้นได้
เหรอ อืม จะเอารูปลักษณ์ฉันไปไหมล่ะ
ไม่รู้สิ
อะไรเหรอ
อะไร
เปล่าเปล่าแค่จะมาถามเฉยๆว่าถ้าปิดไลฟ์แล้วบอกด้วยแล้วกัน จะลงไปนั่งเล่นกดนกแปลข้างล่าง
ไม่
จับใจ
ไม่ไม่ไม่
สามสองหนึ่ง
อืม
จะเอารูปลักษณ์ฉันไปไหมล่ะ
ไม่รู้สิ เออตรงรูปลักษณ์
เอ้ยเอ้ย
ที่เหมือนเจ้าข้าก็เคยใช้เหมือนแต่ก็เป็นสหายของข้าตอนที่ยังเป็น
อะไรเนี่ย นี่มัน
กลุ่มโจรสลัดอยู่ เหมือนกับข้ามีความฝังใจอะว่าไม่อยากจะใช้รูปลักษณ์คล้ายกับเจ้า
มันสี่ทุ่มแล้วเหรอ
เหรอ
อ้าวจริงเหรอกูยังนึกว่าตอนนี้มัน 3 ทุ่มอยู่เลย
เอาเถอะฉันไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
เฮ้ยกูจะได้ดูอนิเมะแล้ว
เสียงอะไรวะ
เอ๊
ใช่เหรอ โอ้เออว่ะ
เดเดเด
แป๊บนึงนะ
ฝั่งนู้นเงียบๆกันหน่อยดิ
ครับ
จำไม่ได้ละอยู่ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
ข้างข้างกล่อง อืม
อืม
นั่นแหละ เอ้ยแถมซ้ำเป้าหมายหลักๆตอนนี้ที่การลอบสังหาร เจ้าหมอนั่นก็ต้องยกเลิกไปก่อนเพราะเจ้าหมอนั่นดันหายตัวไปโดยที่ไม่มีหลักฐานหรือร่องรอยอะไรให้แกะรอยตามเลย
อือฮึ
นั่นแหละข้าเลยเองก็เลยต้องเหลืออยู่เป้าหมายไม่เยอะแล้ว
งั้นเป้าหมายตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมา ก็อย่างที่ฉันขอไปอะ
อืม
ช่วยหาสถานที่รองรับผู้คนและเป็นที่ปลอดภัยได้ไหม
ข้าจะพยายามแล้วกัน แต่สำหรับข้าที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือทะเลอะเนี่ย
ทุกคนไม่สามารถอยู่ในทะเลได้ และอีกอย่างหนึ่งนะ คอร์เดเลีย
นั่นแหละปัญหาคำสาปแห่งท้องทะเลที่คอร์เดเลียสาปไว้
อาณาจักรแห่งท้องทะเล คอร์เดเลียอาณาจักรแห่งท้องทะเล สามารถควบคุมน้ำได้
เลย
บางคนสามารถใช้น้ำในการ ช่วยให้เขาเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำอะ
นั่นแหละปัญหา แล้วก็
ในเขตเมืองหนาวก็ไม่ได้ด้วยสิ
ศาสตร์ อืมศาสตร์โบราณของข้าไม่สามารถ ทำอะไรพวกนั้นได้อะถึงข้าจะคิดค้นอาวุธขึ้นมาก็ไม่สามารถทำอะไรพวกนั้นได้หรอก
ถ้าเข้าไปอยู่ในป่าก็คงไม่ได้ด้วย ในป่า ถ้าสำหรับฉัน ฉันสามารถไปได้ปกติแหละ เพียงแค่มันก็แค่ฉันคนเดียว แต่
นั่นสิ
คนที่เหลือน่ะไม่
เออ
ฉันว่าเรื่องชุดนายควรเปลี่ยนนะ
อืมข้าก็คิดว่าจะเปลี่ยนหลังจากเนี้ยหลังรอให้จบเรื่องพวกนี้กัน อย่างเช่นรอรวมกลุ่มได้ก่อนเนี่ย
เดี๋ยว นะ ฉันพอจะเอาชุดมาบ้างนะ แต่เป็นชุดเก่าน่ะ
อืมเอาตรงๆข้าก็มีชุด อีกชุดหนึ่งแยกอะเป็นชุดที่นายเห็นในวันนั้นเนี่ยแต่ก็
ชุดนั้นเหรอ
ใช่แต่ว่านี่เป็น ชุดที่ไว้สำหรับในงานการทำภารกิจโดยเฉพาะเพราะว่าชุดนี้จะถึงจะดูว่ามันจะเป็นชุดขาดๆเยินๆแต่เอาตรงๆมีอาวุธซ่อนอยู่เยอะเลย
ฉันว่า ตอนเนี้ย ถ้านายจะอยู่ในบังเกอร์ ฉันว่านายควรเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองให้ดู อบอุ่น
อืมนั่นสิ ถึงไงคนที่จำหน้าเขาได้ จังๆก็มีอยู่ไม่กี่คนเนี่ย ก็คือพวกนายแหละแต่ก็ เนาะ
แต่ก็อย่าลืมว่าใน บังเกอร์ก็มีเด็กๆอยู่
อืม นั่นแหละประเด็นเด็กๆอาจจะจำหน้าข้าได้ แล้วข้าก็อาจจะไม่รอดก็ได้นะ
เห็นว่า น่าจะมีเด็กบางส่วนนะ ที่ ไม่รู้สิ
อืม
เอา ว่านายควรเปลี่ยนชุด เป็นชุดอื่น
นั่นสิ แต่ก็ไว้หลังจาก จบสงครามแล้วกันเพราะถึงไงภารกิจของข้าก็คือส่งข้อมูลให้คุณไฟอยู่ดีอะเนี่ย
จบตรง นี่ นาย นี่
อืม
นายคิดว่าสงครามมันจะจบง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้สิแต่ถ้าสำหรับข้าอย่างนั้นน่ะเอาตรงๆข้าเองก็อยากจะอาละวาดในสงครามอยู่หรอกแต่ถ้าข้าเผลอไปอาละวาดขึ้นมาข้าก็เผลอฆ่าทุกคนไปหมด โดยที่ไม่รู้ตัวสิ
อือฮึ
ใช่อย่าลืมสิข้าเป็นคนต้องสาป
รู้ แต่ก็ ถ้านายจะอยู่ในบังเกอร์นายก็ตามที่ฉันบอกอะเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเอง
นั่นแหละ
ถ้า นายไม่อยู่ในบังเกอร์นายก็ใส่ชุดนี้แต่ช่วยหาสถานที่
อือฮึเอาตรงๆข้าเองก็น่าจะอยู่ในบังเกอร์ไม่ได้หรอกเฮ้เออเผื่อนายสังเกตมาพักใหญ่ๆแล้วบางช่วงข้าจะเอาผ้าปิดตาปิดไว้อะ
อืม
ใช่ก็มันเป็นช่วงที่การคำสาปแหละเพราะว่าคำสาปที่ข้าเป็นถ้าสมมติว่ามีใครสบตาข้าอย่างหนึ่งข้าจะเข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่าความบ้าคลั่งโดยที่ไม่มี วันรู้จบอ่ะพูดง่ายคือต้องการกระหายในการฆ่าเนี่ย
งั้น ก็ติดตามไปแบบนี้ก็ดูดีไปอีกแบบเลยนะ
ฮึ
เอาเถอะ ฉันว่า เราเข้าไปข้างในกันไหมหรือว่าไม่
ดูสิข้าจะอยู่แถวนี้
แล้วแต่นายเลย
พักหนึ่ง
ฉันว่านายไปก่อนร่มสามก็ได้นะ
นั่นสิ
เพราะว่ามันไม่คุ้มกับนายหรอกนะถ้ามีคนมานี่อีกอะ
อืม
โชคดีนะ
อืมโชคดี
เดี๋ยว
ไปเจอกัน จากนี้ต่างหากคือความน่าสนใจที่แท้จริงเลย ครั้งต่อไปข้าเองต้องตามหาเจ้านกแก้วแล้วสินะ ไม่พลาดจากเป้าหมายอีกรอก่อนเถอะ รอวันที่รวบรวมทุกคนได้ วันนั้นแหละ คือวันที่จะต้องเริ่มแผนการต่อไป แต่อย่างก็น่าสนใจดีแฮะ